สวัสดีครับผม ผมนายวิศรุต วิไลแก้วครับผม รหัสสี่ตัวท้าย สองหนึ่งหกหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรวัฒน์ วรรณรัตน์ หนึ่งหกเจ็ดครับ
สวัสดีครับ นายรัชนนท์ นวชนันท์ หกเจ็ดหนึ่งสองแปดสามศูนย์สองหนึ่งแปดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐกิจอาสาชนาครับ อ่ารหัสสี่ตัวท้าย สองสองศูนย์สาม ครับสำหรับคำนิยามการบัญชีกำไรต่อหุ้นนะครับ กำไรต่อหุ้นเนี่ยหมายถึง การเปิดเผยผลกำไรสุทธิประจำงวด ต่อหนึ่งหุ้นสามัญนะครับ เป็นตัวชี้วัดความสามารถในการทำกำไรของบริษัท ที่ใช้กันทั่วไป ครับผมโดย ระบุถึงกำไรที่หุ้นสามัญแต่ละหุ้นเนี่ยได้รับครับผม ซึ่งกำไรต่อหุ้นของ บริษัทสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีกำไรมากเท่านั้นนะครับ มาดูคำนิยามของ กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ จะหมายถึง ส่วนของกำไรสุทธิที่บริษัทสามารถจัดสรรให้กับหุ้นสามัญแต่ละตัวได้ โดยคำนวณจากกำไรสุทธิหักด้วยเงินปันผล หุ้นบุริมสิทธิ์ หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับที่ออกจำหน่ายในช่วงเวลาหนึ่ง เป็นตัวชี้วัดความสามารถในการทำกำไรของบริษัทที่เน้นผลประโยชน์ของ ผู้ถือหุ้นสามัญครับ ต่อมาจะเป็น กำไรต่อหุ้นปรับลดครับผม จะหมายถึงกำไรต่อหุ้นที่บริษัทเนี่ยคำนวณโดยคำนึงถึงผลกระทบจากการ แปลงสภาพของหลักทรัพย์ที่อาจจะกลายเป็นหุ้นสามัญทั้งหมดครับเช่น ใบแสดง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะครับ หุ้นกู้แปลงสภาพและออปชั่นซื้อหุ้นนะครับ การคำนวณนี้เนี่ยจะทำให้หุ้นเพิ่มขึ้นและส่งผลให้กำไรต่อหุ้นลดลง โดยเป็นการแสดงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ที่อาจเกิดกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ต่อมาจะเป็น ประเภทของกำไรต่อหุ้นนะครับตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สามสิบสามเรื่องกำไรต่อหุ้น จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันได้แก่ ข้างต้นนะครับที่อธิบายไปก็จะเป็นกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานแล้วก็กำไรต่อหุ้นปรับลด ในส่วนของความสัมพันธ์ความสำคัญของกำไรต่อหุ้นเนี่ย กำไรต่อหุ้นนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อการเปรียบเทียบ ของนักลงทุนในตลาดนะครับ ใช้ในการเปรียบเทียบแบบว่าดู งบดูอะไรต่างๆของนักลงทุนนะครับ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ในการลงทุนในบริษัทนั้นๆครับผม กำไรต่อหุ้นที่สูงขึ้นเนี่ยบ่งชี้ว่าบริษัทอยู่ในสถานะที่สร้างผลกำไรได้ ดี ซึ่งสามารถเพิ่มความเชื่อมั่นให้นักลงทุนในการ ลงทุนต่อไปและส่งผลต่อราคาหุ้นครับ ส่วนกำไรต่อหุ้นที่ต่ำลงเนี่ยบ่งชี้ว่า บริษัทกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับในการสร้างผลกำไร ซึ่งก่อให้เกิดข้อสงสัยในหมู่นักลงทุนนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงไปสู่ผลดำเนินงานที่แย่ลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้
ครับผม ต่อมานะครับเป็นการ คำนวณกำไร ต่อหุ้นนะครับผม ในส่วนนี้ครับจะเป็นการคำนวณถัวเฉลี่ยน้ำหนักของหุ้นสามัญครับที่ถือโดยผู้ถือหุ้นครับ ใช้สำหรับการคำนวณกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน แล้วก็กำไรต่อหุ้นปรับลดครับ ในมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบสาม นะครับ ได้กำหนดจำนวนถัวเฉลี่ยน้ำหนักของทุนหุ้นสามัญนะครับ ที่ถือโดยผู้ถือหุ้น ภายนอกนะครับ ในระหว่างงวดคำนวณ โดยการนำจำนวนหุ้นสามัญที่ถือโดยผู้ถือหุ้นต้นงวดนะครับ ปรับปรุงด้วยจำนวนหุ้นสามัญที่ซื้อคืนหรือจำหน่ายออกครับ ในระหว่างงวด คูณด้วยสัดส่วนเวลาครับ สัดส่วนเวลานี่ก็คือหมายถึงสัดส่วนจำนวน วันที่หุ้นดังกล่าว เทียบกับจำนวนทั้งสิ้นในวัน ในงวดนั้นครับผม ครับผมการคำนวณกำไร ต่อหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ สูตรนะครับ ให้นำกำไรสุทธิประจำงวดนะครับ ลบกับเงินปันผลของหุ้นบุริมสิทธินะครับ ถ้ามีนะครับ หารด้วยจำนวนถัวเฉลี่ยน้ำหนักของ หุ้นสามัญที่ถือโดยผู้ถือหุ้นครับผม ครับผมนี่ครับจะเป็นตัวอย่างครับ บริษัท A จำกัดมหาชนครับ มีกำไรสุทธิประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง สองห้า เอ็กซ์ สาม ดังนี้ครับผม ในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ มีกำไรสุทธิ สี่แสน บาทครับผม สองห้า เอ็กซ์ สอง ครับ มีกำไรสุทธิ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับผม และปี สองห้า เอ็กซ์ สาม ครับ มีกำไรสุทธิ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับผม ไตรมาสสี่ปีของ สองห้า เอ็กซ์ สาม นะครับ เท่ากับ สองแสนห้าพัน บาทครับผม โจทย์ครับกำหนดให้วันที่ หนึ่ง มกราคมครับผม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มีการ มีจำนวนหุ้นสามัญเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้นนะครับ กิจการไม่มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนหุ้นในงวดบัญชีนะครับผม จะเราก็จะใช้แทนในสูตรนะครับผมก็คือกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานในปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ครับผม เท่ากับกำไรสุทธิประจำปี ซึ่งกำไรกำไรสุทธิประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ เท่ากับ สี่แสน บาทครับผม หารด้วยจำนวนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของ หุ้นสามัญครับผม ซึ่งโจทย์ได้ให้มาคือ หนึ่งแสน ครับผม ซึ่งเราก็ได้ นำ สี่แสน นะครับ มาหาร หนึ่งแสน ครับ จะเท่ากับ สี่ บาทครับผม
กำไรต่อหุ้นปรับลดนะครับ การคำนวณกำไรต่อหุ้นปรับลดยังสอดคล้องกับการคำนวณ ต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน แต่มุมมองที่คำนึงถึงผลกระทบของตราสารอื่นที่อาจเปลี่ยนเป็นหุ้นสามัญปรับลดทั้งหมดที่ถือโดยผู้ถือหุ้นในระหว่างงวดนั้น การคำนวณกำไรต่อหุ้นปรับลดจากการคำนวณกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานโดยแสดงถึงความสัมพันธ์เป็นสูตรได้ดังต่อไปนี้ครับ อันนี้คือสูตรเดิมนะครับ ก็คือกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน เท่ากับกำไรต่อ กำไรสุทธิประจำงวด ลบเงินปันผลของหุ้นบุริมสิทธิ์ หารด้วยจำนวน ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของหุ้นสามัญที่ถือโดยผู้ถือหุ้นครับ ส่วนอันใหม่นะครับ ก็จะเป็นกำไรต่อหุ้นปรับลดเท่ากับ เอ็น ไอ บวกศูนย์บวกดอกเบี้ยหุ้นกู้สุทธิจากภาษีบวกศูนย์ แฮชแท็ก บวกแฮชแท็กจากหุ้นปันผลบวกแฮชแท็กจากหุ้นกู้แปลงสภาพบวกแฮชแท็กจากสิทธิ์อื่นๆครับ ตัวอย่างนะครับกำไรต่อหุ้นปรับลดในกรณีที่มีการใช้สิทธิ์ที่จะเลือกซื้อหุ้น สามัญนะครับ บริษัท เอ จำกัดมหาชน มีกำไรสุทธิประจำปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาท มีจำนวนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของหุ้นสามัญ หนึ่งแสนห้าหมื่น หุ้น โดยจะโดยในจำนวนดังกล่าวมีกิจการมีหุ้นสามัญ ห้าหมื่น หุ้น ที่ให้สิทธิ์หุ้นสามัญในระหว่างปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ได้ในราคา สิบห้า บาทต่อสิทธิ์ ราคาตลาดถัวเฉลี่ยของหุ้นสามัญในระหว่างปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบ บาทต่อหุ้น การคำนวณกำไรต่อหุ้นปรับลดของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง มีดังนี้ กำไรต่อหุ้นปรับลดของปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับกำไรสุทธิบวกศูนย์หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญบวกจำนวนหุ้นสามัญหากมีการแปลงสภาพ เท่ากับ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทบวกศูนย์หารด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เท่ากับ หกจุดสี่หก บาทครับ ต่อมานะครับ การแสดงกำไรต่อหุ้นครับ มาตรฐานบัญชีฉบับที่ สามสิบสาม เรื่องกำไรต่อหุ้น กำหนดให้กิจการต้องแสดงกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน และกำไรต่อหุ้นปรับลดสำหรับงวดในงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับกำไรหรือขาดทุนจากการดำเนินงานต่อเนื่องที่เป็นของผู้ถือหุ้นสามัญของบริษัทใหญ่ และสำหรับกำไรขาดทุนที่เป็นของผู้ถือหุ้นสามัญสำหรับบริษัทเล็กครับ โดยแยกตามประเภทของหุ้นสามัญที่มีสิทธิ์แตกต่างกันในส่วนแบ่งกำไรสำหรับงวด กิจการต้องแสดงกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน และกำไรต่อหุ้นปรับลดในงบการเงินอย่างเด่นชัดและเท่าเทียมกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของบริษัท เอ็น เอส แอล Food จำกัดมหาชน และบริษัทย่อยครับสำหรับปีสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดแปดศูนย์ และ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ
การเปิดเผยข้อมูลกำไรต่อหุ้น มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ สามสิบสาม เรื่องกำไรต่อหุ้น กำหนดให้กิจการต้องเปิดเผยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง จำนวนที่ใช้เป็นตัวตั้งในการคำนวณกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานและกำไรต่อหุ้นปรับลด และการกระทบยอดจำนวนดังกล่าวให้เป็นกำไรหรือขาดทุน ที่เป็นของผู้ถือหุ้นสามัญของบริษัทใหญ่สำหรับงวดโดยกระทบยอดดังกล่าว กิจการจะต้องแยกผลกระทบของตราสารแต่ละประเภทที่มีผลกระทบต่อกำไรต่อหุ้น สอง จำนวนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของหุ้นสามัญที่ใช้เป็นตัวหารในการคำนวณกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานและกำไรต่อหุ้นปรับลด และการกระทบยอดระหว่างกันของจำนวนหุ้นสามัญดังกล่าว กิจการต้องกระทบยอดโดยแยกผลกระทบของตราสารแต่ละประเภทที่มีผลกระทบต่อกำไรต่อหุ้น สาม ตราสารที่อาจปรับลดกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานในอนาคต แต่กิจการยังไม่ได้นำมารวมอยู่ในการคำนวณกำไรต่อหุ้นปรับลด เนื่องจากตราสารดังกล่าวทำให้กำไรต่อหุ้นปรับเพิ่มในงวดที่นำเสนอรายงาน ตัวอย่างการเปิดเผยข้อมูลกำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานในหมายเหตุประกอบงบการเงินจากบริษัทที่จดทะเบียน สาม กิจการ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน ในงบการเงินปี สองห้าหกเจ็ด บริษัท เอ็น เอส แอล Food จำกัดมหาชน กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานในปี สองห้าหกหก หนึ่งจุดหนึ่งห้า บาท ปี สองห้าหกเจ็ด หนึ่งจุดแปดศูนย์ บาท บริษัทเจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรีจำกัดมหาชน กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน ปี สองห้าหกหก ศูนย์จุดห้าสอง บาท ปี สองห้าหกเจ็ด หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาท บริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน กำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐาน ปี สองห้าหกหก ศูนย์จุดศูนย์เก้า บาท ปี สองห้าหกเจ็ด ศูนย์จุดสองสาม บาท จากการเปรียบเทียบทั้ง สาม กิจการ บริษัท เอ็น เอส แอล Food มีกำไรต่อหุ้นในปี สองห้าหกเจ็ด ดีที่สุด และเติบโตมากที่สุด แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีการเติบโตทางธุรกิจที่ดี ต่างจากบริษัทเจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรีที่มีการเติบโตของกำไรต่อหุ้นรองลงมา และบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปที่มีการเติบโตของกำไรต่อหุ้นน้อยที่สุด โดยสาเหตุที่บริษัท เอ็น เอส แอล Food มีกำไรต่อหุ้นที่ดี อาจเพราะเป็นผลมาจากการบริหารที่มีประสิทธิภาพในหลาย ๆ ด้าน เช่น การควบคุมต้นทุน การขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ การใช้ทรัพยากรทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ และการปรับตัวกับแนวโน้มตลาดอาหาร โดยการทำเช่นนี้ทำให้บริษัทสามารถเพิ่มรายได้ ลดต้นทุน และสร้างผลกำไรได้อย่างต่อเนื่อง หากบริษัทเจ้าสัวฟู้ดและบริษัทไทยฟู้ดอยากมีกำไรต่อหุ้นที่ดีขึ้น ควรแก้ไขในเรื่องการพัฒนาการบริหารจัดการต้นทุน รายได้จากการขยายตลาด หรือปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อให้สามารถเพิ่มกำไรต่อหุ้นได้ การใช้กลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยให้บริษัทสามารถปรับตัวและเพิ่มผลกำไรในระยะยาวได้